เตรียมแตก GOT เจ็ด เตรียมคอนเสิร์ตใหญ่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เมื่อแฟนคลับไม่ท้อและศิลปินก็ไม่ทิ้งสมการนี้เลยออกผลเป็น dream come true ลงล็อกกันในที่สุดกับคอนเสิร์ต scale stadium วาระแห่งชาติของ เจ็ด หนุ่ม GOT7 GOT เจ็ด ไอดอลแถวหน้าของวงการเคป๊อปซึ่งประกอบไปด้วย leader เจ บี เจ บี มาร์ค มาร์ค แจ็คสัน แจ็คสัน จินยอง เจ ไอ เอ็น วาย โอ ยู เอ็น จี ยองแจ วาย โอ ยู เอ็น จี เจ เอ อี แบมแบม บี เอ เอ็ม บี เอ เอ็ม และยูคยอม วาย ยู จี วาย อี โอ เอ็ม ที่ทุกคนรอคอยด้วยความหวังตั้งมั่น ก็ได้ฤกษ์ประกาศสู่ สาธารณชนอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ ทั้งจากปากของหนุ่มคิมยูคยอม คิม วาย ยู จี วาย อี โอ เอ็ม หรือยูคยอมน้องเล็กแห่งวง GOT เจ็ด บนเวทีคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบห้า ยูคยอมทัวร์ Trusty Encore in Bangkok สองพันยี่สิบห้า ยูคยอมทัวร์ ที อาร์ ยู เอส ที วาย อี เอ็น ซี โอ อาร์ อี in Bangkok ที่เจ้าตัวเพิ่งแสดงเสร็จสิ้นไปสดสดร้อนร้อนร่วมด้วยการยืนยันจากผู้จัด โฟร์ วัน วัน Entertainment โฟร์ วัน วัน Entertainment หรือ สี่สิบเอ็ด เอ็น ของกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริ คอนเฟิร์มว่าเสียงของอากาเซ่กำลังจะดังก้องทั่วสนามราชมังคลากีฬาสถานเร็วๆนี้ กรี๊ดมันออกมาไม่ต้องฮอปไว้ไม่ต้อง search หาคลินิกจัดฟันใกล้ฉัน แค่กดติดตาม โฟร์ วัน วัน Entertainment โฟร์ วัน วัน Entertainment หรือ สี่สิบเอ็ด เอ็น กันไว้รอติดตามรายละเอียดต่างๆได้ทาง Official Social Media ของผู้จัดงาน แอท สี่สิบเอ็ด เอ็น ทุกแพลตฟอร์ม GOT7 อังกฤษ GOT เจ็ด เกาหลี แกสเซบึน เป็นบอยแบนด์เกาหลีใต้ ก่อตั้งโดย เจ วาย พี Entertainment ประกอบด้วยสมาชิกจำนวน เจ็ด คนคือ เจ บี มาร์ค แจ็คสัน จินยอง ยองแจ แบมแบม และยุกยอม เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันสิบสี่ กับ อี พี ชื่อ Got It ซึ่งขึ้นสูงสุดที่อันดับที่ สอง บนแกออนอัลบั้มชาร์ต และอันดับที่ หนึ่ง บนชาร์ต Billboard World Album Chart กลุ่มได้รับความสนใจจากการแสดงบนเวทีของพวกเขา ซึ่งรวมถึงองค์ประกอบศิลปะการต่อสู้แบบ tricking Martial Art Tricking ปัจจุบันตัววง GOT เจ็ด ได้อยู่ในการดูแลของ Warner Music Korea โดยที่สมาชิกแต่ละคนอยู่ต่างสังกัดกัน สมาชิกของ GOT เซเว่น ออกจากค่าย เจ วาย พี Entertainment เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม คศ สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากหมดสัญญากับต้นสังกัด วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สมาชิก GOT เซเว่น ได้สร้างช่อง YouTube ของวงใหม่โดยใช้เดิมและเปลี่ยนโลโก้วงใหม่ และเผยแพร่คลิปทีเซอร์มิวสิกวิดีโอเพลง Encore และปล่อยมิวสิกวิดีโอในวันถัดมา เป็นการปล่อยผลงานวงงานแรกหลังจากออกจากค่าย เจ วาย พี อย่างเป็นทางการ วันที่ ห้า มีนาคม บริษัท Abyss Company แถลงว่าได้เซ็นสัญญากับแบมแบมเรียบร้อยแล้ว ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมได้มีการเผยแพร่คลิปเปิดตัวศิลปินใหม่ เป็นการยืนยันว่า เจ บี ได้เซ็นสัญญากับทางค่าย เอช หนึ่ง จี เอช อาร์ Music ซึ่งเป็นค่ายในเครือเดียวกับ เอ โอ เอ็ม จี Entertainment แล้ว